เงินทองจะไหลมาเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินของคุณ ดร.โจ ดิสเพนซาสวัสดีครับสำหรับใครที่ชอบแนวคิดทางด้านจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด เชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้จักดร.โจนะครับ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของหนังสือนะครับ คุณคือ placebo นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูแนวคิดเกี่ยวกับการเงิน และเชื่อมกับจิตวิญญาณกันดูนะครับ ข้อ 1 จักรวาลจะมอบสิ่งที่เราคิดว่าเราคู่ควรให้แก่เราเท่านั้น ถ้าเราคิดว่าเราไม่คู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ มันก็จะไม่เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสวมความรู้สึกว่าคุณดีพอและคู่ควรที่จะได้เงินก้อนใหญ่ตามที่คุณปรารถนา ข้อ 2 ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนความจริงส่วนบุคคล คุณจะต้องเปลี่ยนบุคลิกภาพ ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณจนกว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ข้อ 3 แทนที่คุณจะใช้ชีวิตด้วยเหตุและผล ตอนนี้คุณมาเริ่มสร้างผลกระทบในเชิงบวกกับคุณจะดีกว่า ด้วยการเริ่มคิดและลงมือทำ หากคุณเนี่ยคิดด้วยเหตุและผลคุณก็จะไม่ลงมือทำสักที แต่หากคุณคิดว่าคุณจะทำสิ่งนี้และคุณทำเลย คุณกำลังสร้างผลกระทบให้เกิดเงินที่งอกเงย หรือว่าเงินทองก้อนใหญ่ที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณได้ ข้อ 4 สิ่งต่างๆที่เราเนี่ยได้รับและได้เจอในวันนี้มันมาจากประสบการณ์จากความคิดในอดีต ประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็กของเรา ซึ่งแน่นอนว่าเรามักจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเงิน และเรื่องต่างๆในชีวิตจากประสบการณ์ของพ่อแม่ หรือว่าคนที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ในวัยที่เราเด็กจนถึงโตเนี่ยเราได้รับประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดี แต่เชื่อเถอะว่าทั้งประสบการณ์ดีและไม่ดี ต่างก็มีพลังทั้งนั้นคำถามคือคุณใช้ชีวิตด้วยประสบการณ์ที่ดี หรือว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีมากกว่ากัน ข้อ 5 ชีวิตของคุณเนี่ยควรจะจำไว้หนึ่งอย่างก็คือ จงใช้ชีวิตแบบผู้สร้าง แทนที่จะใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อ แน่นอนว่าคนที่เป็นเหยื่อไม่มีวันได้เงินจำนวนก้อนใหญ่และมากมายแบบที่ต้องการ แต่คนที่ใช้ชีวิตแบบผู้สร้าง เขาจะสร้างและทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้เงินทองไหลมาตามที่เขาต้องการ คนที่ใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อเนี่ยมักจะโทษทุกคน โทษทุกสถานการณ์ พวกเขาก็จะอ้างว่าเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เลยทำให้ฉันเนี่ยหาเงินไม่ได้ มีเงินน้อย หรือว่าไม่มีเงิน แต่นั่นแหละครับคือความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยมีต่อเงิน คุณกำลังโทษทุกอย่างที่เกี่ยวกับเงิน ข้อ 6 ทำไมคนบางคนหาเงินง่ายมาก ทำไมคนบางคนหาเงินยากมาก เป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ ทั้งโปรแกรมที่ดีและไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ทางด้านการเงิน สภาพแวดล้อมที่คุณใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่เด็กจนโตทำให้คุณมีความสัมพันธ์กับทุกสิ่ง รวมไปถึงความสัมพันธ์กับเงินเช่นเดียวกัน บางคนก็บอกว่าเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้าย บางคนก็บอกว่าเงินคือความสุข บางคนบอกว่าเงินทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกแยก เงินคือความโลภ เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ทั้งหมดจะกำหนดให้คุณเนี่ยมีความสัมพันธ์ต่อเงินอย่างไร รวมไปถึงทัศนคติและความเชื่อเกี่ยวกับเงิน ข้อ 7 ทำไมเราเนี่ยจึงถูกติดตั้งโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งดีและไม่ดี ทั้งหมดนี้มาจากประสบการณ์ความเชื่อที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาจากในอดีต ทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัว แล้วความเชื่อส่วนใหญ่มาจากประสบการณ์ในอดีต จากพ่อแม่เป็นหลัก หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเรามา เช่นพ่อแม่บอกว่าอย่ามาขอเงินนะเพราะว่าเงินมันหายากมากๆ หรือว่าเราจะต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้เงินมา เด็กคนนึงเนี่ยที่มีคลื่นสมองที่บริสุทธิ์มากๆ ได้ฟังประโยคนี้เข้าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงในตอนโตเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าต้องทำงานหนักถึงจะได้เงินมา เพราะฉะนั้นเคยมีความเชื่ออะไรที่คุณเนี่ยได้ยิน หรือว่าได้เห็นจากพ่อแม่ การกระทำของพ่อแม่ แล้วคุณเนี่ยมีสิ่งที่คล้ายกัน ลองนึกดูตอนนี้ครับ เช่น พ่อคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินเนี่ยซื้อความสุข แล้วปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นคนที่ใช้เงินซื้อความสุขหรือเปล่า หรือว่าแม่คุณเนี่ยเป็นคนที่ประหยัดมากๆ ณ ปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นคนที่ประหยัดเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองทบทวนดูสักครู่ครับ ข้อ 8 ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน และทุกอย่างที่มันแปลงเป็นเงินได้ คุณจะเริ่มทำการบำบัดตัวเองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทันที คุณจะเริ่มเปลี่ยนคลื่นพลังงาน เพื่อดึงดูดอะไรดีๆ ที่สร้างเงินให้กับคุณมหาศาล ข้อ 9 คุณจะต้องเชื่อผลลัพธ์ในอนาคตที่คุณต้องการมากกว่าผลลัพธ์ความเชื่อในอดีต เพราะฉะนั้นมันมีความเชื่อในอดีตมากมายครับ ที่มันไม่สนับสนุนคุณให้คิดเกี่ยวกับเงิน ให้คิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ดีของเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยอยากจะได้ผลลัพธ์ที่มีเงินมากขึ้น ก็ต้องคิดถึงความร่ำรวย สวมการเป็นสร้างความรู้สึกนั้นก่อน ว่าเรามีแล้วเป็นแล้ว อย่ารอให้มีเงินก่อนแล้วค่อยรู้สึกดี แต่จงรู้สึกดีซะก่อน ก่อนที่คุณเนี่ยจะไปดึงดูดเงินมันมา เพราะฉะนั้นเงินทองจะไหลมาเมื่อคุณเนี่ยมีความรู้สึกดี มีความสัมพันธ์ที่ดีเกี่ยวกับเงิน ขอบคุณเงิน เชื่อในเงิน ไว้วางใจในเงิน รวมไปถึงพุ่งความสนใจไปยังจุดที่คุณต้องการผลลัพธ์ด้านการเงินจริงๆ ข้อ 10 มันไม่ได้เกี่ยวว่าปัญหาตอนนี้ของคุณเนี่ยจะมีอะไรเกี่ยวกับเงิน ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร แต่มันเกี่ยวกับว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการเนี่ยคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงิน เพื่อที่จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยดีขึ้น เปลี่ยนพลังงานไหม เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนทัศนคติ หรือว่าเปลี่ยนช่องทางหารายได้ของคุณ ถ้าคุณอยากจะทำนายอนาคตของคุณ คุณจะต้องสร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่มัวแต่ดราม่ากับอดีตว่าฉันเคยล้มเหลวด้านการเงิน ฉันเนี่ยเคยดึงดูดเงินไม่ได้ อะไรก็ตาม จงโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณสนใจจริงๆ ข้อ 11 เมื่อเราได้ยินข้อมูลได้เห็นข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ และเมื่อเราเชื่อและยอมรับมัน เราจะกลายเป็นประสบการณ์ของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นคุณจะกลายเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณคิด และเชื่อและมีประสบการณ์ร่วมกับสภาพแวดล้อมเหล่านั้น บางคนใช้ชีวิตเติบโตมาด้วยความรู้สึกว่าฉันเป็นเหยื่อของสถานการณ์ของพ่อแม่ของสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยอาจจะมีความเกลียดหรือโกรธ เวลาที่โตมาเนี่ยเวลาไปหาเงินก็หาเงินด้วยความโกรธและเกลียด พอมีเงินมากๆก็ทำลายเงินนั้นออกไปด้วยความโกรธและเกลียด บางคนได้รับความเชื่อแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโต เงินหายาก เงินหาลำบาก ต้องแบบอายุเยอะก่อนนะ ค่อยเกษียณ ค่อยจะไปใช้ชีวิตได้ อะไรก็แล้วแต่ เมื่อเรายอมรับว่าไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นจริง ราวกับว่าความรู้สึกนั้นมันกลายเป็นจริงแล้ว เมื่อคุณสวมการเป็น คุณก็จะได้เจอกับสถานการณ์นั้นในโลกความเป็นจริงเช่นเดียวกัน สรุปก็คือ หากคุณคิดและรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งใดก็ตาม ราวกับว่าสิ่งนั้นมันเกิดมาแล้ว คุณแค่พุ่งความคิดไปก่อน พลังงานทั้งหมดก็จะถูกส่งออกไป ผ่านคลื่นแรงสั่นสะเทือนนะครับ ไปดึงดูดสถานการณ์ให้คุณเนี่ยได้รับผลแบบนั้น คุณเป็นผลลัพธ์ของความคิดคุณ ข้อ 12 บางครั้งคุณเคยได้ยินจากพ่อแม่ว่าเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้าย เพราะเงินเท่านั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเนี่ยได้รับไฟล์เสียงนี้จากพ่อแม่คุณตลอดเวลา มันก็จะกลายมาเป็นความเชื่อ และเมื่อความเชื่อนั้นถูกฝังไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นโปรแกรมจิตใต้สำนึก ที่ทำให้เราเนี่ยมีพฤติกรรม และก็มีความสัมพันธ์กับเงิน ทำให้เราดึงดูดเงินได้มากขึ้น และก็อาจจะดึงดูดเงินไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันมาจากโปรแกรมในอดีต ข้อ 13 ยิ่งอารมณ์ของเราที่มีต่อประสบการณ์ในอดีตมันมากเท่าไหร่ ยิ่งแสดงออกถึงความสัมพันธ์ด้านการเงินมากเท่านั้น และไม่ต้องแปลกใจว่าพฤติกรรมการเงินของแต่ละคนเนี่ยทำไมบางคนหลีกเลี่ยงเงิน ทำไมบางคนเนี่ยไม่ยึดติดกับเงิน ทำไมบางคนก็ยึดติดกับเงิน บางคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือย บางคนประหยัด เพราะว่าอารมณ์ที่มีต่อประสบการณ์ในชีวิตเราเนี่ยยิ่งรุนแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงออกถึงพฤติกรรมมากเท่านั้น อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงสถานะภายในจิตใจของเรา บางคนเมื่อเจอประสบการณ์ในอดีตที่รู้สึกว่ามันช็อก มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากภายใน จิตใจของเราเนี่ยก็จะสร้างพฤติกรรมบางอย่างขึ้นมา ปกป้องเงิน ทำลายเงิน หรือว่าเก็บเงิน ข้อ 14 หากคุณต้องการให้เงินทองไหลมามากขึ้น จำนวนปริมาณที่มากขึ้นนะครับ ในแบบที่คุณต้องการ คุณต้องแสดงออกให้จักรวาลเห็นก่อนว่า คุณมีความสามารถและศักยภาพที่ดีพอและคู่ควรที่จะได้รับเงินก้อนนั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณรับน้ำหนักไหว มันก็จะส่งมาให้คุณ ถ้าคุณรับน้ำหนักไม่ไหว มันก็จะไม่ส่งมาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากครับที่เราเนี่ยจะต้องเทรนสมองของเรา เทรนความเชื่อพลังงานของเรา ให้อยู่ในโหมดพลังงานสูงตลอดเวลา และมีความพร้อมด้านศักยภาพ ความเชื่อ พลังงานทัศนคติ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เงินก้อนใหญ่ก็จะถูกส่งมาหาคุณ ข้อ 15 ความทรงจำในอดีต หรือว่าประสบการณ์ของคุณเนี่ยมันทรงพลังมากๆ ทั้งเรื่องดีและไม่ดี แต่คนส่วนมากเนี่ยมักจะมีประสบการณ์จากอารมณ์ด้านลบมากกว่า เพราะฉะนั้นส่วนมากทำไมจะมีพฤติกรรมในเชิงลบมากกว่าในด้านการเงิน เพราะฉะนั้นทำไมบางคนเนี่ยเวลาที่จะต้องได้รับเงินก้อนใหญ่ เขาก็จะปฏิเสธเงิน ทั้งที่เขาก็อยากจะได้เงินนะ เพราะว่ามันจะมีระบบเตือนภัยจากจิตใต้สำนึกครับ อารมณ์จากประสบการณ์เก่าจะทำให้เราเนี่ยต่อต้านเงินที่จะเข้ามา หรือต่อต้านอะไรก็ตามที่เป็นสถานการณ์ ผู้คนที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินมา ดังนั้นหากคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเงินที่ไม่ดี จากอดีตของความเชื่อของคุณ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสูญเสียเงินณปัจจุบัน หรือหาเงินได้น้อยมาก หรือว่าปฏิเสธเงิน ยกตัวอย่างในตอนเด็กเนี่ยพ่อแม่คุณเนี่ยอาจจะพรากเงินไปจากคุณ เช่น เงินที่คุณจะต้องซื้อของเล่น แต่ว่าพ่อแม่เอาไปทำอย่างอื่น ก็ทำให้คุณเนี่ยมีความโกรธในแบบของเด็ก แต่จิตใต้สำนึกมันไม่ได้จำครับว่าตอนนั้นคือเด็ก หรือว่าตอนนี้คือตอนโต มันใช้แฟ้มนี้ทุกอย่างเลย ในขณะที่คุณโตมาแล้ว ก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้ก็คือโกรธ ยิ่งใช้เงินมากเท่าไหร่ก็แสดงว่าหายโกรธครับ บางคนก็โตมาจากประสบการณ์ในวัยเด็กซึ่งที่บ้านเนี่ยหาเงินได้ยากลำบากมากๆ มีความขาดแคลนเงิน อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น สภาวะทางอารมณ์ก็จะรู้สึกว่าฉันเนี่ยถูกหยุดนิ่ง ถูกฟรีซเรื่องการเงิน ฉันเนี่ยหาเงินยากมาก อะไรมันก็คงยากไปหมดมั้ง ถ้าฉันจะมีเงินในณปัจจุบัน และฉันก็รู้สึกว่าฉันขาดแคลน การที่ฉันจะต้องได้ของเล่นใหม่ๆเนี่ยมันต้องใช้เงินต้องใช้ความพยายาม พอโตขึ้นเนี่ยณปัจจุบัน คุณก็เลยต้องใช้แรงใช้ความพยายามอย่างมาก ที่จะไปดึงดูดเงินมาไปหาเงินทำอะไรก็ต้องคิดว่าต้องออกแรงหนักๆถึงจะได้เงิน นั่นแหละครับ เป็นความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน จากประสบการณ์ในอดีต จาก case study ที่ยกตัวอย่างมาให้นะครับ ข้อ 16 ประสบการณ์นั้นเป็นตัวสร้างอารมณ์ และอารมณ์เนี่ยจะนำทุกสิ่งที่ขาดหายไปเข้ามาสู่คุณทางกายภาพ เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งมิติทั้ง3อยู่เสมอ ความคิด ความรู้สึก และการกระทำซึ่งเป็นผลลัพธ์ภายนอก ไม่มีอะไรจะเกิดในโลกภายนอก หากไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในสองมิติของโลกภายใน และทั้ง3มิตินี้จะต้องใช้เวลาและพลังงาน ดังนั้นหากคุณเนี่ยคิดซ้ำคิดย้ำ คุณกำลังใช้เวลากับสิ่งนั้น และพลังงานกับสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่ วันนี้คุณคิดถึงหนี้สิน หรือว่าความร่ำรวย หรือเงินทองที่กำลังจะไหลมา คุณคิดถึงอะไรครับ ข้อ 17 ถ้าคุณบอกว่าฉันต้องการประสบการณ์นี้ เช่น ความร่ำรวยในอนาคต และสมองของคุณก็จะทำนายและฉายภาพ โดยทำให้คุณเห็นความร่ำรวย อนาคตของคุณเนี่ยจะไปไกลแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าคุณใช้เวลากับสิ่งนั้นที่คุณคิดนานแค่ไหน ข้อ 18 ถ้าคุณอยากจะร่ำรวยมากขึ้นต้องทำให้ครบทั้ง3มิติ ความคิด ความรู้สึก และการลงมือทำ หากคุณเพียงคิดว่าอยากจะร่ำรวย อยากจะมีเงินไหลเข้าบัญชีมากขึ้น แต่คุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยในโลกความเป็นจริงทางกายภาพ ไม่เรียนรู้ ไม่ทำงาน ไม่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเติบโตขึ้น ก็จะไม่มีวันได้สิ่งนั้น แต่เปลี่ยนใหม่ หากคุณคิดอย่างบ้าคลั่ง ถึงความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย ประกอบกับทางกายภาพ คุณเรียนหนักมากขึ้น คุณเรียนรู้ทักษะต่างๆ คุณกินอาหารที่เป็นประโยชน์ หรือว่าคุณทำธุรกิจมากขึ้น คุณพัฒนาตัวเอง คุณก็จะสามารถสร้างความสำเร็จได้มากขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมา เมื่อโลกของสามมิติเนี่ยทำงานร่วมกัน ถ้าคุณทำโลกทั้งสามมิติครบ คุณกำลังขับเคลื่อนคลื่นแรงสั่นสะเทือนออกไปนะคะเพื่อไปดึงดูดสิ่งที่มันใช่ที่คุณปรารถนาเข้ามา จะเป็นรถคันนั้น เงินหรือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ก็ได้ ทุกอย่างจะไหลมาเทมา เมื่อคุณเนี่ยสร้างสามมิติให้ครบ และที่สำคัญจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินของคุณด้วย ข้อ 19 เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ รู้สึกขอบคุณ การรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับเงินก็จะเริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณรู้สึกว่าเงินมีค่า มีมูลค่า และมีความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ คุณเนี่ยกำลังสร้างความมั่งคั่ง และดึงดูดความมั่งคั่งให้เข้ามาสู่คุณ ช่วงเวลาที่คุณมีอำนาจ คุณกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จ ช่วงเวลาที่คุณรักตัวเอง คุณกำลังก้าวไปสู่ความรักที่ดีมากขึ้น การดึงดูดรักที่ดีขึ้น เมื่อคุณหลงไหลชีวิต ชีวิตก็จะสร้างสิ่งที่เท่าเทียมกันให้กับคุณ ในช่วงเวลาที่คุณกลัวเช่นเดียวกัน ทุกอย่างก็จะดึงดูดความกลัวเข้ามา ถ้าคุณสงสัยมันก็จะดึงดูดความสงสัย เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยรู้สึกขอบคุณเงินหรือเปล่า หรือคุณหวาดกลัวว่าเงินจะหายไป เงินจะหมดไป ประสบการณ์เหล่านี้จะส่งผลให้เกิดผลกระทบที่ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดเงินหรือว่าพลัดพรากจากเงิน ข้อ 20 คุณไม่สามารถดึงดูดเงินก้อนใหญ่ได้จากสภาวะที่คุณเนี่ยรู้สึกขาดแคลน คุณจะต้องเริ่มจากสภาวะที่มีความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างเนี่ยมันได้ก่อน แต่คุณรู้สึกได้ก่อน บางคนบอกว่าฉันต้องได้เงินก่อนถึงจะรู้สึกดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะต้องรู้สึกดีว่าคุณได้รับแล้ว คุณมีแล้ว คุณเป็นแล้ว แล้วคุณเนี่ยใช้ความรู้สึกนั้นไปดึงดูดเงินเข้ามา 21 หากคุณต้องการจะดึงดูดเงินก้อนใหญ่ให้เข้ามาหาคุณ คุณจะต้องสร้างสนามพลังงาน หรือจะเรียกว่าสนามควอนตัมให้มีพลังงานที่สูงมาก มากจนขนาดที่คุณสามารถไปดึงดูดคน เหตุการณ์ ทุกอย่างที่มันมีพลังงานใกล้เคียงกันเข้ามาหาคุณ ความคิดของคุณเนี่ยก็คือพลังงานอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันที่ตื่นนอนของคุณเนี่ยคุณสนใจกับเรื่องต่างๆ เรื่องอะไร ในตอนที่คุณตื่นขึ้นมา สนใจหนี้สิน หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย บางคนตื่นนอนขึ้นมาคิดถึงความขาดแคลน คิดถึงปัญหา พลังงานเนี่ยก็จะไปดึงดูดพลังงานที่เหมือนกันเข้ามา ความถี่ใดก็แล้วแต่ที่คุณสร้างขึ้นจากชุดความคิดของคุณ สิ่งนั้นก็จะไปดึงดูดทางกายภาพเข้ามา สนามพลังงานจากชุดความคิดของคุณ มันจะมีอยู่จริงก็ต่อเมื่อคุณเชื่อว่ามันมีอยู่จริง ถ้าคุณไม่เชื่อว่ามันไม่มีอยู่จริง มันก็จะไม่มีอยู่จริงในโลกกายภาพของคุณเช่นเดียวกัน พลังงานทั้งหมดจะเชื่อมกับประสาทสัมผัส และมันมักจะเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทางกายภาพ กับวัตถุในโลกความเป็นจริง อย่างที่บอกนะครับ เอาง่ายๆเลย สิ่งที่เหมือนกัน พลังงานเหมือนกัน จะดึงดูดกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างทางกายภาพและจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยสามารถสร้างชุดความคิดเป็นพลังงานได้ จงเลือกคิดไปยังจุดที่คุณต้องการผลลัพธ์จริงๆ 22 เราจะเข้าถึงกลุ่มพลังงานสนามควอนตัมของเราได้อย่างไร คำตอบก็คือ เมื่อคุณละความสนใจทั้งหมดออกจากร่างกาย และเมื่อคุณเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจ กับชุดอารมณ์ของคุณ มันจะขับเคลื่อนนิสัยของคุณ ถ้าคุณละความสนใจทั้งหมดของคุณออกจากทุกองค์ประกอบในสภาพแวดล้อมของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรืออะไรก็ตาม เมื่อคุณละวางทุกอย่างที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปกังวลกับมัน ไม่ต้องเครียดกับมัน ไม่ต้องคิดถึงเวลาที่คุณจะต้องไปทำงาน ไม่ต้องคิดถึงตารางงานของคุณ ไม่ต้องคิดถึงสิ่งใดที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้ว หรือว่าอนาคต แต่คุณแค่ผ่อนคลายกับช่วงเวลาปัจจุบัน คุณอยู่กับปัจจุบันจริงๆ อยู่กับความว่าง แน่นอนว่ามันมีแนวโน้มว่าจะมีสนามพลังงานเกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงภายในแค่คุณสงบกับตัวเอง และอยู่กับปัจจุบัน วิธีการทำงานของสมองของเรา เมื่อคนทำอย่างนี้อย่างถูกต้อง เขาเรียกว่าการก้าวข้ามตัวเอง แต่ในแง่หนึ่ง คุณกำลังแยกตัวออกจากทางกายภาพความเป็นจริงสามมิติของคุณ ความเป็นจริงสามมิตินั่นก็คือจุดที่คุณสนใจ และนั่นคือจุดที่พลังงานของคุณเนี่ยมันโอเค ไม่มีอะไรที่นานพอ ไม่มีอะไรต้องใช้เวลา ไม่มีอะไรเป็นข้อจำกัดของโลกแห่งสนามพลังงานควอนตัม ถ้าคุณอยู่กับตัวเองจริงๆ อยู่กับปัจจุบัน คิดถึงเป็นแค่ผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาอย่างวางใจ คุณจะสามารถดึงดูดทุกอย่างเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดายครับ 23 สิ่งที่คุณได้รับในวันนี้มาจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็นก็คือการเชื่อมโยงกันในโลกหลายมิติของสนามพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เห็นอะไรไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง สัญญาณของสนามพลังงานเนี่ยยิ่งแรงมากก็ยิ่งดึงดูดทุกอย่างได้มาก เช่นเดียวกันเราเนี่ยใช้ Wi-Fi เราเคยรู้ไหมครับว่า Wi-Fi นั้นแรงตามที่เขาโฆษณาจริงหรือเปล่า สนามพลังงานก็เช่นเดียวกัน มันจะมากก็ต่อเมื่อคุณเชื่อว่ามันมาก 24 ถ้าจุดเริ่มต้นของการหาเงินของคุณเนี่ยเริ่มมาจากความโกรธ เกลียด กังวล เครียด กดดัน คุณกำลังไปหาเงินจากสภาวะที่เป็นทุกข์ และแน่นอนว่าหากคุณเนี่ยเกิดอารมณ์เชิงลบแบบนี้บ่อยๆ สมองเนี่ยจะกลับไปสู่ระบบที่เป็นระบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือระบบสู้หรือว่าหนี แล้วคุณคิดว่าสมองเนี่ยจะสู้หรือหนีครับส่วนใหญ่ก็คือหนีใช่ไหม เพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่ถึงหลีกเลี่ยงการไปทำเงิน คนส่วนใหญ่ถึงหลีกเลี่ยงอะไรใหม่ๆ ที่มันท้าทายให้ตัวเองเนี่ยไปทำเงิน คนส่วนใหญ่ก็เลยวิ่งหนีเหตุการณ์กิจกรรมต่างๆ ที่จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยไปมีเงิน เช่น เราผัดวันประกันพรุ่ง เราไม่ยอมลงมือทำ อันนี้ก็คือพฤติกรรมของการหนีหรือว่าหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกัน 25 ถ้าสมองของคุณขาดการเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยหรือคำพูดดีๆ หรือการลงมือทำดีๆในโลกสามมิติ ความคิดกำหนดความรู้สึก ความรู้สึกเนี่ยกำหนดการกระทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้ขาดการเชื่อมโยงกันต่อไป มันก็จะเกิดการก้าวไปสู่สมองที่เซฟเราเอาไว้ให้ปลอดภัย ทำไมคนบางคนเนี่ยไม่ยอมทำเงินสักที ทำไมบางคนทำทำหยุดหยุด เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลครับ หากคุณอยากจะสร้างความร่ำรวย คุณจะต้องสร้างให้ตัวเองเนี่ยมีการเชื่อมต่อกับภายในตัวเอง ในโลกของสามมิติซะก่อน เชื่อมต่อกับสนามพลังงานทั้งหมด ให้คุณเนี่ยได้สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีความถี่ของแรงสั่นสะเทือนที่ต่อเนื่องเท่านั้น จึงจะสามารถดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาได้ แต่หากคุณเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวคิดเดี๋ยวไม่คิด หรือว่าเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวก แบบนี้มันก็เท่ากับว่าคุณกำลังแคนเซิลเงินออกไป คุณกำลังที่จะบั่นทอนให้ทุกอย่างเนี่ยมันช้าลง 26 ถ้าคุณเนี่ยมัวแต่เฝ้าคิดถึงประสบการณ์ในอดีตที่ล้มเหลวทางด้านการเงินซ้ำๆย้ำๆ คุณเองเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้าย ที่มันเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณ 27 เมื่อคุณคิดถึงสภาวะที่เครียด กังวลและเป็นทุกข์ และคุณอยากจะต่อต้านมัน คุณได้แบบทำการขัดขวางมัน คุณเคยเป็นไหมครับที่ยิ่งกังวลและเครียดมากขึ้นทุกที โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทอง ไม่อยากจะคิดถึงเลย แต่มันก็เกิดขึ้นทุกที ยิ่งคุณต่อต้าน มันยิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะเวลาที่คุณเนี่ยกำลังวิเคราะห์ปัญหาของคุณ ภายใต้อารมณ์ที่ก่อกวนในเชิงลบ ทุกอย่างนี้อารมณ์ต่างๆเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเสียสมดุลในการตัดสินใจ เสียสมดุลในการรู้สึกและลงมือทำในสิ่งที่มันต้องโฟกัสจริงๆ คุณกำลังทำให้สมองและร่างกายของคุณเนี่ยหลุดออกจากขอบเขตความคิดที่ต้องก้าวไปสู่ความร่ำรวย ยิ่งคุณเครียดมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณกังวลมากเท่าไหร่ ยิ่งสูญเสียมากเท่านั้น แต่คุณยิ่งจดจ่อไปกับความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ คุณก็ยิ่งได้มันเนี่ยกลับมามากขึ้นเท่านั้นครับ 28 อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถทำธุรกิจและสร้างความร่ำรวยได้ ตามวิถีปกติที่คุณควรจะมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะร่ำรวยอยู่แล้วนะครับ และตอนนี้ถึงเวลาที่คุณเนี่ยจะเริ่มกลับเข้ามา ทบทวนตัวเองว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไร และแน่นอนว่าคุณจะต้องตื่นรู้กับปัญหาของคุณ ไม่ใช่ว่าโทษคนอื่น โทษตัวเองว่าตอนนี้ฉันมีปัญหา จะต้องตื่นรู้และมองหาบทเรียน เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยได้มีแนวคิดที่อุดมสมบูรณ์ไม่ใช่ขาดแคลนจากการเกิดปัญหา เพราะความขาดแคลนจะทำให้คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรกลับมาได้เลยครับ 29 เมื่อคุณหันเหความสนใจของคุณไปที่จุดใด สิ่งนั้นก็จะมีพลังงานมากขึ้น สมองเนี่ยจะเริ่มมองหาเรดาร์เพื่อดึงดูดสิ่งนั้นให้เข้ามาใกล้มากขึ้น สมองจะเริ่มประสานงานกันอย่างถูกต้อง เมื่อคุณสร้างคลื่นความถี่ที่มีความสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นหากคุณคิดซ้ำๆวนซ้ำกับความร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา บวกกับโลกสามมิติที่คุณสร้างมันอย่างถูกต้อง และต่อเนื่องเช่นเดียวกัน คุณจะสามารถดึงดูดอะไรก็ตามที่คุณต้องการได้ในชีวิต ยิ่งคุณคิดถึงอะไรซ้ำๆ อย่างมีอารมณ์รุนแรง มีอารมณ์ร่วมนะครับ สิ่งนั้นก็จะถูกดึงดูดเข้ามา แรงมากขึ้น เร็วมากขึ้น คุณสามารถจะสร้างอะไรก็ได้จากพื้นที่ที่คุณเนี่ยส่งคลื่นแรงสั่นสะเทือนที่แรงมากๆ และนั่นเป็นเพียงองค์ประกอบเดียวเท่านั้น และเป็นความตั้งใจที่ชัดเจนที่คุณจะดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณ การโฟกัสจดจ่อสร้างสนามพลังงาน ความตั้งใจรวมไปถึงความใส่ใจ จะสามารถทำให้คุณคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ได้มากขึ้น และคุณก็จะดึงดูดอะไรก็ตามที่คุณต้องการได้มากขึ้น ข้อ 30 หากคุณต้องการจะดึงดูดเงินเข้ามาให้มากขึ้น คุณจะต้องส่งสัญญาณออกไป ให้จักรวาลรู้ว่าคุณเนี่ยปรารถนาที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งความคิดและพลังงานของคุณจะต้องสอดคล้องกันกับหลักฐานที่คุณสร้างทางกายภาพ นั่นหมายความว่าคิดและลงมือทำควบคู่กัน เท่ากับส่งสัญญาณชัดเจนครับ ถ้าคุณส่งสัญญาณความคิดที่มีพลังงานที่สูงมากๆ บวกกับความตั้งใจและความสนใจที่ถูกต้อง คุณจะสามารถวาดภาพในฝันเรื่องเงินของคุณได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่ายังไม่เคยเกิดขึ้น ถ้ายังก็สามารถฝึกทำได้นะครับ คิด เชื่อ ลงมือทำ มีสนามพลังงานที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องไปดึงดูดมา การระนาบของพลังงานมันอยู่ที่ว่า คุณคิด เชื่อ รู้สึกสอดคล้องไหม ทำไมก็คือคำตอบเดียวครับที่คุณดึงดูดได้และไม่ได้ หรือว่าดึงดูดไม่ได้เลยครับ